หมอคุยข่าวสนับสนุนโดยออวิเต้นวัตกรรมเพื่อความกระจ่างใสที่ได้รับการวิจัยและพัฒนาด้วยเทคโนโลยีที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะจากประเทศเกาหลี ช่วงหมอคุยข่าวของเราเหมือนเดิมเลยคุณผู้ชมค่ะสนับสนุนโดยออวีเต้นวัตกรรมเพื่อความกระจ่างใสจากประเทศเกาหลี ไปค่ะไปที่ข่าวของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ชวนคุณหมอคุยข่าวนี้เพราะจริงๆช่วงนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยสนิทสนมกับการตรวจโควิดด้วยชุดตรวจ ATK บางอาทิตย์นะคุณหมอนั่นตรวจติดกัน 3-4 วันเลยเพราะเวลาเราไปกองถ่ายเหมือนรายการเราอย่างเงี้ย
อืม เข้าใจค่ะเราก็ต้องตรวจ
เราก็ต้องตรวจทุกคนแต่ทีนี้คุณหมอขามันก็เกิดข่าวขึ้นมาแล้วเป็นข่าวดังไปทั่วประเทศ
อืม
มีโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ทั้งคุณครูและนักเรียนเนี่ยเขาตรวจ
ค่ะ
ATK กันแล้วผลตรวจคือออกมาเป็นบวกกันแบบหลายสิบคนทำให้กักตัวกัน
อืม
2 สัปดาห์ แล้วพอตรวจซ้ำอีกทีอ้าวไม่เป็นเลยสักคน
อืม
ก็เลยบอกว่าไอ้เจ้าชุดตรวจ ATK เนี่ยมันให้ผลบวกปลอม
อือหือ
สืบไปสืบมาเนี่ยผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่าเป็นชุดตรวจที่ได้รับบริจาคมาเขาก็เลยเอาไปดูว่ายี่ห้ออะไร
อืม
ไปค้นเจอมาว่าเป็นยี่ห้อที่อย.
อ่า
ไทยไม่ให้การรับรองเลยต้องชวนคุณหมอคุยว่าชุดตรวจ ATK มีแบบไหนแล้วเราจะเลือกยังไงให้มันได้ผลที่ค่อนข้างแม่นยำต้องทำยังไงคะ
คือจริงๆต้องบอกว่าอันนี้สำคัญมากนะคุณแนนเพราะว่าความแม่นยำของมันเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคุณภาพ
ค่ะ อืม
อันนี้เขาจะต้องมีการทดสอบก่อน นอกจากจะรับรองแล้วทดสอบแล้วว่ามันโอเคแม่นยำเชื่อถือได้ระดับหนึ่ง
ค่ะ
ก็จะต้องตรวจให้ถูกวิธีด้วย
อันนี้สำคัญนะคะคุณหม่อค่ะ
ใช ไม่งั้นก็จะเจออย่างเงี้ยผลบวกลวงเยอะใช่ชุดตรวจเองเนี่ยมันจะมีแบบ
ผลบวกปลอม
home use นะคะก็คือเราใช้ตรวจเองที่บ้านกับอีกอันหนึงก็คือเป็นชุดตรวจที่ใช้โดยแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์
ค่ะ
งั้นการตรวจก็จะมีความแตกต่างนะคะในส่วนของที่ใช้เองเนี่ยใช้ตรวจในโพรงจมูก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือเข้าไปสั้นๆ
อา
บางทีก็จะให้แบบทั้งซ้ายทั้งขวา
ค่ะ
เพื่อจะเพิ่มความแม่นยำกับอีกแบบหนึ่งก็คือไปตรวจที่โพรงหลังจมูก
ค่ะ
แล้วก็จะมีทั้งใช้ในบริเวณของช่องปากและลำคอและน้ำลาย ถ้าสมมุติว่าตรวจโพรงจมูกเนี่ยก็จะต้องมั่นใจว่าเราเนี่ยทำมากพอ
อืม
คือไม่ใช่แบบแหย่ๆเข้าไปแบบกลัวเจ็บ
จริง ค่ะ
เพราะถ้าตรวจลบแล้วไม่มีประโยชน์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็วิธีการทดสอบก็สำคัญเหมือนกันคุณแนน เพราะบางทีเขาจะมีน้ำยาให้ใส่
ค่ะ
คือเวลาผสมเขาจะมีแบบให้คุณบีบนิดนึงเพื่อจะทำให้ตัวน้ำยาเนี่ยมันผสมผสานไปกับตัวอย่างที่เราทดสอบที่เราเก็บได้มากพอแล้วก็ถึงค่อยมาหย่อนแล้วเราก็ดู
อา ค่ะค่ะ ค่ะ
คราวนี้เนี่ยเวลาตรวจเนี่ยคุณแนนต้องให้เวลานิดนึง
ค่ะ
ถึงจะรู้ว่าเป็นผลบวกหรือเป็นผลลบนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เวลาที่ตรวจเสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืมทิ้งให้ถูกต้อง
ค่ะ
ทิ้งเป็นขยะติดเชื้อ
ค่ะ
ถ้าตามคลินิกหรือสถานพยาบาลเขาจะมีที่ทิ้งขยะติดเชื้อ แต่ถ้าเราไม่มีเราต้องเขียนไว้ข้างหน้า หน้าถุงว่าอันนี้เป็นขยะติดเชื้อทิ้งให้มิดชิดทิ้งให้เหมาะสม
ค่ะ ซึ่งจริงๆเนี่ยหลายคนบอกว่าอ้าวแล้วชุด ATK แบบที่อย.รับรองเนี่ยจะรู้ได้ไง Google มีค่ะ
ค่ะ
search เลย ATK อย.ไทยรับรองจะขึ้นมา 20 กว่าแบรนด์ จะเลือกทั้งทีก็ต้องเลือกที่มีมาตรฐาน แล้วก็วิธีการตรวจก็ต้องได้มาตรฐานจะได้ผลที่แม่นยำนะคะ
สำคัญมากนะคะ สมมติเราตรวจ ATK เป็นบวกเสร็จปุ๊บเนี่ยแนะนำให้ไปตรวจที่โรงพยาบาลต่อ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ไปตรวจ RT-PCR อีกทีหนึ่งค่ะ
เอาล่ะ ได้ความรู้ดีๆกันไปแล้วนะคะ